สวัสดีครับเดอสนิคแอบย่อง2องสังหาวันนี้นะครับพวกเรา2คนอยู่กันที่โครงการชวนชื่นทาวบางใหญ่นะฮะซึ่งโครงการนี้เป็นรูปแบบทาวโฮม2ชั้นทั้งหมดเลยนะฮะถูกพัฒนาโดยบริษัทมั่นคงเคหะการครับ ซึ่งโครงการนี้เขาเปิดขายตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะเกงใช่ครับโดยตำแหน่งที่ตั้งของโครงการนะครับจะอยู่ในอำเภอบางใหญ่นะครับติดกับถนนประชาอุทิศครับหรือว่าที่คนแถวนี้เขาเรียกกันว่าซอยวัดพระนอนนะครับผมซึ่งเป็นถนนรองครับที่แยกออกมาจากถนนหลักอย่างถนนกาญจนาพิเศษนะครับเข้ามาประมาณ5.7กิโลเมตรครับ โดยความอุดมสมบูรณ์หลักๆนะครับจะอยู่บนเส้นการจนาพิเศษนี่แหละครับซึ่งจะอยู่ใกล้กับบริเวณ3แยกบางใหญ่นะครับอาจจะต้องขับรถออกมาหน่อยประมาณ10-15นาทีครับบริเวณ3แยกบางใหญ่นี้จะมีทั้งตลาดขนาดใหญ่ซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าและก็โรงพยาบาลอยู่ด้วยนะครับโครงการชวนชื่นทาวบางใหญ่นะครับเป็นทาวโฮม2ชั้นที่มีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด335ยูนิตครับ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินโครงการประมาณ37ไร่ครึ่งโดยโครงการนี้มีพื้นที่ส่วนกลางมาให้ทั้งโซนตัวอาคารขับเฮาส์แล้วก็พื้นที่สีเขียวสวนหย่อมสนามเด็กเล่นครับโดยบ้านของโครงการนี้จะมีแบบเดียวเท่านั้นครับเป็นรูปแบบทาวน์โฮมหน้ากว้าง5.7เมตรพื้นที่ใช้สอย140ตารางเมตรมีพื้นที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่21.7ตารางวาและราคาเริ่มต้นอยู่ที่2.49ล้านบาทครับจุดเด่นของโครงการจะมีอะไรบ้างตามพวกเราไปสนิทกันเลยครับ โดยรูปแบบโครงการนี้นะครับเขาจะเป็นโครงการจัดสรรนะซึ่งโครงการจัดสรรเนี่ยเขาจะมีระ ok บบรักษาความปลอดภัยพื้นฐานมาให้แล้วนะฮะก็คือมีซุมปป้มรปภมี c c t ีเป็นโครงการที่มีร้วดรอบขอบชิดนั่นเองนะฮะสิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก่อนเลยก็คือเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางในโครงการนี้ครับโดยส่วนกลางในโครงการน,นี้นะครับเขาจะมีพื้นที่มาให้ประมาณหนึ่งไร่ครึ่งนะฮะแต่ว่าเขาจะแบ่งการใช้งานออกมาเป็น2ตำแหน่งด้วยกันนะครับก็คือฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้จะเป็นโซนของอาคาร,าคร,รขับเฮานั่นเองนะครับแล้วก็ฝั่งขข้นนเีีี่่ยววอพืท ซึ่งพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาจะมีส่วนของถนนเมนเนี่ยตรงนี้ที่เป็นตัวขั้นกลางแบบนี้คุณผู้ชมซึ่งการที่ถนนเมนบริเวณนี้นะครับมีความกว้างถึง16เมตรเนี่ย ผื่อกรณีที่ลูกบ้านแปลงไหนเนี่ยที่เขาอยู่ลึือเข้าไปหน่อยนะครับแล้วเขาไม่อยากจะเดินมาใช้งานส่วนกลางเนี่ยเขาก็สามารถขับรถมาก็ได้ปั่นจักรยานก็ได้หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ได้นะครับแล้วก็สามารถมาจอดรถบริเวณถนนเมนที่อยู่ใกล้ๆตรงอาคารส่วนกลางตรงนี้ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตำแหน่งของส่วนกลางตรงนี้นะครับเวลาเราขับรถกลับบ้านเข้ามาทุกครั้งเนี่ยเราจะมีการผ่านซึ่งเราจะเห็นแลนด์สเคปของพื้นที่สีฟ้าของสระว่ายน้ําแล้วก็พื้นที่สีเขียวของสวนหย่อมนั่นเองครับ อย่างโซนอาคารขับเข้านะครับเขาจะเป็นส่วนของอาคารชั้นเดียวคุณผู้ชมซึ่งลักษณะาการใช้งานของเขาเนี่ยแบ่งเอามาเข้าใจง่ายๆเลยก็คือมี3ล็อกด้วยกันนะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะฮะล็อกนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ติดกับตำแหน่ง ทางเข้านั่นเองนะฮะโดยห้องนี้นะครับเขาจะออกแบบเป็นห้องเพดานสูงนะครับแล้วก็จะมีช่องแสงธรรมชาติรอบด้านเลยนะฮะส่วนฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเขาจะเป็นฟังก์ชันล็อบบี้หรือว่าพื้นที่นั่งเล่นนั่นเองนะครับซึ่งอย่างลูกบ้านนะครับเราก็สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนอ่านหนังสือในช่วงเวลากลางวันก็ได้ถ้าอยู่บ้านเบื่อๆ่อแล้วนะฮะหรืออีกกรณีหนึ่งกรณีที่มีเพื่อนหรือมีแขกมาหาและบ้านเราเนี่ยไม่เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รับแขกก็ได้นะครับส่่่่วววนนนนนนนงงงงงงกกลาาาาะับบี้้้้จเเเป็สสขขขอออออพืทแแซึ สระว่ายน้ำของที่นี่เนี่ยจะเป็น i n f i n i t y e d g e pool นะฮะเป็นระบบเกลือมีความกว้างประมาณ4เมตรมีความยาวประมาณ12เมตรก็เป็นสระไซส์กลางๆเนี่ยแหละแต่ว่ามีการแยกส่วนของสระเด็กไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็ทางฝั่งขวามือสุดก้อนี้นะฮะก้อนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยที่อยู่ติดกันเวลาเข้าไปเดี่ยจะเป็นโซนของห้องน้ําก่อนจะมีห้องน้ําคุณผู้ชายห้องน้ําคุณผู้หญิงแล้วก็ห้องน้ําสําหรับผู้ใช้รถเข็นด้วยนะฮะแล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องนิติบุคคลครับและด้านหน้าสุดจะเป็นส่วนของห้องออกกำลังกายนะฮะซึ่งงงงงหห้้ออออกกกกาาัััยยเเเนนนนนี่จะะป็พดดสูชวครบ thank mm -hmm. you ถัดมามาดูพื้นที่สวนกันต่อนะครับผมสิ่งที่น่าสนใจของสวนของโครงการนี้ก็คือรูปร่างที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวนะคือความยาวอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบเกเมตรเลยนะครับแล้วสวนแนวยาวมันดียังไงสิ่งแรกก็คือลูกบ้านที่อาศัยอยู่ในโซนที่ใกล้กับพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้โอกาสที่เขาจะเดินมาใช้พื้นที่สวนหรือว่าคลับเฮาส์เนี่ยนะครับก็มีมากขึ้นเพราะว่าระยะเนี่ยจะไม่ไกลเกินไปเนื่องจากว่าพื้นที่สวนน่ะจะยาวไปถึงโซนด้านในเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดฟังก์ชันการใช้งานต่างๆอ่ะจเป็นนนสสัดดวไ้้มากขึ อย่างส่วนที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นโซนแรกนะครับผมจะเป็นพื้นที่เดินเล่นแล้วก็มีศาลาน,นั่งเล่นแล้วเขาก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้รอบๆคือบรรยากาศตรงนี้จ,จะค่อนข้างร่มรื่นนะครับผมแล้วพอถัดมาอีกส่วนหนึ่งตรงนี้ครับจะเป็นสนามเด็กเล่นของน้องๆหนู่นๆนะครับมาวิ่งเล่นเครื่องเล่นต่างๆได้ลักษณะการจัดเนี่ยเขาจะจัดเป็นแบบ ลานสนามเด็กเล่นที่อยู่ล้อมรอบต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ตรงกลางตรงนี้ที่ให้ร่มเงาในเวลากลางวันด้วยนะครับผมซึ่งลักษณะการออกแบบเนี่ยนะครับผมนอกจากจะมีเครื่องเล่นต่างๆแล้วเนี่ยมีการปูพื้นยางที่เป็นพื้นยาง epdm กันกระแทกแล้วเนี่ยนะครับผมเขายังมีการใช้สีสันแล้วก็ลวดลายที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษต่างๆต,ต,ตกแต่งด้วยเพื่อที่จะเสริมทักษะการเรียนรู้ให้กับเด็กๆอีกทางหนึ่งนะครับผมและเดินต่อมานะครับอยู่ติดๆกันเลยกับพื้นที่สนามเด็กเล่นตรงนี้จะเป็นสนามหญ้าแนวราบคุณผู้ชม ลักษณะก็คือเขาจะทําเป็นสนามแนวยาวเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยการก่อสร้างจะอยู่แค่ครึ่งเดียวนะครับแต่ว่าในอนาคตเมื่อสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะยาวไปจนถึงแนวของทาวน์โฮมที่อยู่ด้านในเลยนะครับผมรอบๆเนี่ยเขาจะมีการปลูกต้นไม้ใหญ่เอาไว้แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาเพิ่งเอามาลงต้นไม้อาจจะไม่ได้โตเต็มที่แต่พอเขาเริ่มโตเริ่มแตกกิ่งแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะดูร่มรื่นขึ้นนะครับแล้วก็ลักษณะของสนามหญ้าแนลราบแบบเนี้ยวันไหนอากาศดีๆนะเราพาลูกๆหลานๆมาวิ่งเล่นมาเตะบอลกันได้หรือใครมี น้องหมาน้องแมวเนี่ยก็พาเขามาเดินเล่นตรงนี้ได้นะครับและในอนาคตนะครับพื้นที่บริเวณเนี้เขาจะตั้งเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งไว้ให้ด้วยนะแล้วก็ทางเดินรอบๆตรงนี้วันไหนอากาศดีๆแดดล่มๆหน่อยก็มาวิ่งออกกําลังกายกันได้นะครับผมซึ่งการมีพื้นที่ส่วนกลางเหมือนแ้คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์หรือว่าพื้นที่สวนแบบนี้เนี่ยนะครับาะว่าเป็นสิ่งสําคัญนะสำหรับโครงการที่เป็นบ้านแบบทาวน์โฮมเนื่องจากว่าทาวน์โฮมเนี่ยภายในบ้านเราเองเนี่ยพื้นที่ อย่างพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่อนเนกประสงค์ต่างๆอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับการมีพื้นที่แบบเนี้ทำให้คนในครอบครัวเราเนี่ยสามารถออกมาว่ายน้ํามาฟิตเนสมาวิ่งออกกําลังกายลูกๆก,ก็สามารถมาเดินเล่นมาวิ่งเล่นมีพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจให้มาใช้ร่วมกันแบบหลายๆคนได้ครับ ประเดนถัดมานะครับมาพูดถึงเรื่องของตัวบ้านกันบ้างนะฮะครับบ้านของโครงการเนี่ยเขาจะมีเพียงแค่แบบเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมเพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขามีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนเลยนะฮะ<ช>ก็คือสําหรับ ครอบครัวที่กำลังมองหาทาวน์โฮมที่พื้นที่เชื่อยเยอะๆอย่างโครงการนี้เขาให้มา140ตารางเมตรเองนะครับแล้วตัวบ้านนะครับเขาก็จะมีลักษณะจุดเด่นที่ชัดเจนอีกหลายจุดด้วยกันนะครับโดยขอเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยก็คือหน้ากว้างของตัวบ้านครับตัวบ้านหน้ากว้างเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างนะฮะโดยสิ่งแรกที่หลายๆคนมักสังเกตเห็นก่อนเลยก็คือการจอดรถนะฮะปกติบ้านทาวน์โฮมมือหนึ่งนะวันนี้ในตลาดที่เราเห็นนะ่ะ จะมีหน้ากว้างที่แตกต่างกันนะก็จะมีทั้งหน้ากว้าง5เมตรหน้ากว้าง5.5เมตรหน้ากว้าง5.7เมตรอันนี้เป็นส่วนใหญ่เป็น,ส,น,น,นส่วนใหญ่ที่เห็นกันนะฮะซึ่งบ้านโครงการนี้นะครับเขาเลือกเป็นหน้ากว้าง5.7เมตรนั่นเองครับใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง3ระยะเนี่ยสามารถจอดรถได้2คันเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันที่ขนาดของรถยนต์ที่เอามาจอดนะครับกับ,ร,บระยะในการเปิดประตูที่มากน้อยต่างกันครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นบ้านหน้ากว้าง5เมตรนะครับถ้าเราอยากจะจอดรถ2คันเนี่ยอาจจะต้องเป็นรถรุ่นเล็กหรือว่าเป็น e ีโคคาครับก็จะจอด2คันได้แบบพอดีๆเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเรามีรถขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นรถขนาดกลางอย่างค o n ด้าซีว c Civic, หรือมาด d า3อย่างเงี้ยถ้าจะจอดรถ2คันได้สะดวกสะดวกเนี่ย บ้าน,นต้องหน้ากว้างสักประมาณ5.5เมตรก็จะมีระยะเปิดประตูทั้ง2ฝั่งอยู่ที่ประมาณ60เซนติเมตรนะครับส่วนบ้านทาวน์โฮมโครงการนี้เ,นเขาทำออกมาหน้ากว้าง5.7เมตรครับทำให้สามารถจอดรถคันใหญ่ขึ้นมาได้นะครับอย่างเช่น Toyota Camry Honda Accord หรือว่าเป็นรถ SUV ก็ได้ครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมไม่ได้มีรถคันใหญ่ๆนะครับผมก็มองว่าก็มีข้อดีนะถ้าเราจอดรถขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องจอดเบียดกันมากแล้วก็มีระยะให้เปิดประตูให้เดินขึ้นเดินลงได้สะดวกขึ้้นดวย นอกจากนี้ครับ<ม>นอกจากระยะความกว้างแล้วนะ,ะความลึกก็มีความสาคัญเหมือนกันค,คือถ้าการจอดรถแบบมาตรฐานตามกฎหมายเนี่ยความลึกจะอยู่ที่ประมาณ5เมตรแต่บ้านโครงการนี้นะครับระยะตั้งแต่แนวรั้วประตูตรงเนี้ยไปจนถึงสเต็ปที่จะขึ้นบ้านตรงนู้นเนี่ยจะอยู่จะอยู่ที่ประมาณ5.8เมตรนะครับซึ่งเป็นระยะที่เราสามารถจอดรถกระบะได้ครอบครัวไหนมีรถกระบะใช้ทาํามาค้าขายอะไรแบบเนี้ยก็สามารถจอดในบ้านได้ซึ่งโครงการเนี่ยเขาออกแบบระยะเผื่อไว้แล้วนะครับโดยปกติเนี่ยรถกระบะเนี่ยเขาจะมีความยาวประมาณสัก5.2เมตรเนาะซึ่งการ ยะ5.8เมตรเรายังเหลือพื้นที่ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยฝั่งละ30เซนได้นะฮะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างของตัวบ้านหน้ากว้างเนี่ยก็คือเรื่องของช่องแสงธรรมชาติด้วยแกการที่ตัวบ้านหน้ากว้างเนี่ยทำให้ตัวบ้านเนี่ยเขาสามารถขยายกรอบบานประตูหน้าต่างได้ทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยสามารถส่องผ่านเข้าไปในตัวบ้านได้มากขึ้นบ้านดูโปร่งโล่งมากขึ้นนะครับอีกอย่างก็คือเรื่องของการระบายอากาศด้วยนะฮะสามารถมีพื้นที่ระบายอากาศได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ ต่มานะครับผมอยากจะพูดในเรื่องของเรื่องพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะครับก็คือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมาหาบ้านแนวราบนะฮะบ้านแนวราบตัวสตาร์ทเริ่มต้นสําหรับครอบครัวนะฮะก็จะเป็นทาโฮมสองชั้นนี่แหละเพราะว่ามีราคาหยิบจับง่ายสุดแล้วนะฮะทีนี้ทาโฮมสองชั้นเนี่ยในแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีการให้ขนาดพื้นที่ใช้สอยกับขนาดที่ดินเริ่มต้นไม่เท่ากันอ่าเราจะเห็นตั้งแต่90ตารางเมตรก็มี100ตารางเมตรนิดๆก็มีนะฮะ ซึ่งสาหรับบ้านที่เป็นไซส์เริ่มต้นอย่างทาวน์โฮมสองชั้นเนี่ยพื้นที่1 0ถึง20ตารางเมตรนี่มันมีความหมายมากๆถ้าเรานับโครงการทาวน์โฮมสองชั้นเนี่ยฝั่งตลาดบางใหญ่หรือว่าฝั่งเดียวกับโครงการเนี่ยก็ <ๆ S 2> จะมีเกือบประมาณ10โครงการแล้วนะฮะหลักๆก็จะอยู่บนถนนรองอย่างเช่นถนนประชาอุทิศถนนแก้วอินถนนเลียบคลองถนนพวกนี้แหละครับซึ่งถ้าเราเอาข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้มานั่งดูเนี่ยจะพบว่าโครงการเนี่ยให้ความสําคัญกับเรื่องของพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านรวมไปถึงขนาดที่ดินด้วยนะฮะเรียกว่าให้มาค่ออนข้างเเยยะล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโครงการที่มีการทําสวนของห้องอนเนกประสงค์ที่ชั้นล่างเอาไว้ด้วยและมีการกั้นห้องให้เสร็จสรรพเลยครับและด้วยขนาดของบ้านทาวโฮมที่นี่นะครับที่เขาออกแบบมาเนี่ยพื้นที่ใช้สอย140ตารางเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใหญ่พอให้การจัดฟังก์ชันต่างๆภายในบ้านมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภายในบ้านตัวอย่างเนี้ยเขามีการจัดมุมไหนเป็นฟังก์ชันอะไรบ้างน,นะเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยคคือพื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่แรกที่เข้ามาภายในบ้านปบบเเเเรราจะจะออกก่่่่นนนนน็สววัังลดดูทีีแขไ้ สิ่งแรกที่อยากให้ดูคือระยะในการดูทีวีตรงนี้จากผนังตรงนู้นนะพี่ปั้นจนมาถึงผนังที่เราวางทีวีตรงนี้จะอยู่ที่4เมตรกว่าครับสามารถวางทีวีแบบ50-60นิ้วได้เลยนะครับแล้วก็มีพื้นที่ตรงกลางตรงนี้วางโตะ๊ะกลางปูพรมเอาไว้สําหรับนั่งเล่นบนพื้นก็ยังได้ครับ ถัดมาตรงนี้จะเชื่อมโยงกับพื้นที่ทางโซนด้านหลังบ้านตรงนี้จะเห็นว่าเราวางโต๊ะกินข้าวแบบขนาด6ที่นั่งได้สบายๆ<ช>บายเลยเทคนิคอย่างหนึ่งคือเก้าอี้ฝั่งนนูเนี่ย<ม>เขาบิวเป็นเก้าอี้ชิดผนังไปเลยนะครับทำให้นั่งเป็นเหมือนเบนช์ยาวๆได้มไม่ต้องเผื่อระยะในการขยับเก้าอี้เข้าออกส่วนฝั่งนี้ก็เป็นเก้าอี้ลอยตัวไปแล้วถัดมาทางด้านขวามือของผมตรงนี้ครับคือตำแหน่งของห้องเอเนกประสงค์ที่ชั้นล่างนั่นเองนะครับอย่างที่พี่ป้านบอกคือเขาจะมีการ กั้นผนังเอาไว้ให้เป็นสัดส่วนแบบนี้แล้วนะครับโดยโครงสร้างของบ้านทั้งหลังเนี่ยจะเป็นผนังพรีแคสตนะครับตรงนี้จะมีกระจกเข้ามุมมาให้ด้วยเพื่อให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาในห้องนี้ได้แล้วก็ใครอยู่ในห้องนี้ก็สามารถมีมุมมองมองออกมาทางโซนด้านหน้าบ้านได้นะครับผม ซึ่งห้องนี้แหละครับมันคือความยืดหยุ่นของบ้านหลังนี้นะครับคุณผู้ชมอย่างถ้าใครเนี่ยชอบทําอาหารทําครัวจริงจังเนี่ยเราสามารถที่จะบิวเป็นห้องครัวที่อยู่ภายในตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชมแค่มาเดินท่อแล้วก็ทําพวกเคาน์เตอร์ครัวต่างๆเนี่ยแล้วเขามีการกั้นห้องแบบนี้ให้แล้วครัวนี้ก็จะกลายเป็นครัวปิดที่สามารถทําอาหารมีกลิ่นมีควันได้เต็มที่เลยหรือว่าช่วงนี้ใครบอกว่าต้องทํางานอยู่บ้านเวิร์กฟอร์มโฮมเป็นหลักเนี่ยนะครับผมเราทําเป็นห้องทํางานเลยก็ได้และส่วนของครัวเนี่ยนะครับอย่างบ้านตัวอย่างเนี่ย ที่เขาสามารถที่จะทําครัวแบบนี้ได้นคุณผู้ชมเนื่องจากว่าบ้านทาวโฮมโครงการนี้โครงสร้างพื้นนี่จะเป็นโครงสร้างที่ โครงสร้างเดียวกับตัวบ้านคือจะลงเสาเข็มเท่เากับตัวบ้านเลยทําให้เวลาเราไปต่อเติมการใช้งานด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะไม่เกิดการแครกหรือว่าการซุดตัวที่ไม่เท่ากันของพื้นนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครในยอยากจะปรับเปลี่ยนห้องนี้เนี่ยเป็นห้องนอนเลยก็ทําได้นะครับอย่างบ้านตัวอย่างเนเขาจัดให้ดูเป็นห้องนอนเลยเผื่อ <ๆ S 2> ว่าเราอาจจะมีผู้สูงอายุมาอยู่ด้วยที่ไม่สะดวกเดินขึ้นไปชั้น2หรืออาจจะเป็นห้องนอนเผื่อรับรองแขกก็ได้นะครับวิธีการจัดเนี่ยนะครับเขาจะจัดออกมาเป็น มีเตียงสาฟุตครึ่งแบบนี้ก็ได้เอาวางไว้ที่ผนังฝั่งหนึ่งเลยส่วนผนังอีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็ทําเป็นโต๊ะนั่งทํางานหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ตู้เสื้อผ้าก็อยู่ทางด้านนี้แล้วก็ห้องนี้เนี่ยจะได้ช่องแสงที่เปิดจากทางด้านหลังบ้านเนี่ยเปิดให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้แล้วก็เปิดระบายอากาศได้ด้วยครับ ขึ้นมาที่ชั้น2กันแล้วนะครับที่ชั้น2เนี่ยจะเป็นส่วนของฟังก์ชัน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับโดยส่วนของห้องมาสเตอร์เบดมเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งฝั่งด้านหน้าบ้านนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีห้องนอนอีก2ห้องด้วยกันนะฮะซึ่งห้องนอนเล็กทั้งสองห้องเนี่ยเขาจะออกมาใช้ห้องน้ําร่วมกันที่โถงบันไดทางเดินตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของทุกห้องน้ําในบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะมีการติดตั้งพัดลมดูดอากาศมาให้ด้วยนะครับพูดถึงส่วนของห้องนอนกันบ้างนะฮะถ้าเราดูจากแล้วของบ้านหลังเนี้รา่ยะกรัันนคบ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่จําเป็นต้องทําเป็นห้องนอนทุกห้องก็ได้เผื่อสําหรับครอบครัวไหนที่มีจํานวนสมาชิกอยู่ในบ้านนี้แค่3าถึงคนนะฮะเราอาจจะเหลือห้องห้องนึงเนี่ยเป็นห้องอเนกปงะส์ก็ได้คุณผู้ชมซึ่งเมื่อกี้เก้งเขาพาไปดูห้องที่ชั้นล่างไปแล้วนะครับแต่ในความเป็นจริงถ้าเราอยากจะทําห้องอเนกปงะส์ที่ชั้นบนก็สามารถทําได้เช่นเดียวกันนะฮะอย่างห้องนี้นะครับบ้านตัวอย่างเขาตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียว่าเราปรับเปลี่ยนเป็นห้องทํางานส่วนตัวก็ได้นะฮะ ซึ่งนอกจากห้องทํางานส่วนตัวแล้วนะเรายังสามารถเลือกเป็นแบบอื่นก็ได้นะเป็นห้องดูหนังส่วนตัวก็ได้ครับหรือว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบรักการออกกำลังกายเนะี่ยห้องนี้ก็สามารถวางเครื่องเล่นออกกำลังกายสักสองชิ้นก็ได้ไม่ต้องเดินไปใช้งานที่ฟิตเนสอไกลนะฮะส่วนห้องนอนเล็กข้างๆกันเนี่ยจะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเราจะเห็นว่าขนาดของห้องนี้นะครับเราสามารถวางเป็นเตียงคิงไซส์ได้เลยนะฮะแล้วก็ยังมีพื้นที่ด้านข้างเหลือทำเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เป็นรูปตัวแก็ได้แล้วก็มีมมตุตเครื่องปงัวย ส่วนห้องมาสเตอร์เบดมนะครับเนื่องจากตำแหน่งของเขาเนี่ยอยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านใช่ไหมครับคุณผู้ชมทําให้ห้องเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของช่องเปิดหรือว่าช่องแสงธรรมชาติที่สามารถส่องเข้าไปในห้องนี้ได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะฮะซึ่งในช่วงกลางวันเนี่ยเราไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ได้นะครับเนื่องจากห้องนี้เป็นห้องหน้ากว้างเท่ากับตัวบ้านเลยนะครับทำให้การจัดวางเฟอร์นิเจอร์เนี่ยค่อนข้างเข้าใจง่ายเลยนะฮะก็คือเริ่มจากพอเราเข้าห้องมาเนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนวางเตียงก่อนนะฮะพื้นที่วางเตียงเราสามารถวางเป็นเตียงิงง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 ไไซสดด้้้้้้้้เเเลลยยชมแววววก็็าาาาาานนขขขขอััฝ่ีปปตตห แต่ว่าพื้นที่ตั้งแต่ปลายเตียงเป็นต้นไปเนี่ยเราอาจจะต้องมีการจัดเฟอร์นิเจอร์หรือว่าการบิวอินเพิ่มเติมเพื่อให้ห้องเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นนะครับยกตัวอย่างตรงปลายเตียงเนี่ยเราก็ทําเป็นตู้ที่วางชั้นวางทีวีแบบนี้ได้เราสามารถนอนดูทีวีได้แต่ว่าผนังตรงนี้ฮนะเป็นผนังที่บ้านตัวอย่างทําให้ดูว่าถ้าเราการพาดิชั่นขึ้นมานะครับจะทําให้พื้นที่การแต่งตัวบริเวณด้านหน้าห้องน้ำตรงเนี้ยสามารถเป็นสัดเป็นส่วนได้มากขึ้นนะฮะแล้วก็พื้นที่แต่งตัวเนี่ยจะอยู่ใกล้กับชช่่่ออองงงงงแแสสธรรรรมมาาตติด้้้้วววยยยนนนนะะบลกก็พืทีีีีจขเภ ซึ่งเราสามารถออกไปยืนสูตรอากาศภายนอกได้หรือว่าปลูกต้นไม้ในกระถางเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านเราก็ได้ครับ และวันนี้นะครับต้องขอบคุณทางมั่นคงเคหาการด้วยนะครับที่ให้พวกเราสองคนมาเยี่ยมชมโครงการชวนชื่นทาวบางใหญ่นะฮะถ้าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยสนใจรายละเอียดโครงการเนี่ยสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ t h i n g o f l i v i n g com ครับครับแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดประเด็นที่น่าสนใจในโครงการแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดอะสเน็ย่องสอสังหาก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ